มื้อนี้อาหารหลักก็คือ ตำบักทั่ว ต้มปลา ต้มปลาทับทิมแล้วก็
ยามน้ำเราพี่เปล่า
ลาบ
นั่ง
ป่นปลา คนตำส้ม
เออต้มสมคือหลาย
คนตำส้มแซ่บด้วย
อืม
ไปเด็กตอนผลตัวนี่
เดี๋ยวจ้ะ
ไปเด็กตอนมาสิ
เดี๋ยวตอนแล้วมา
อืม
แล้วก็แดกเขาเคียงกันเอาคนนี้
ไปเด็กเขาทำกันเนาะ
อืม
มันสมปลาเด็กของมึงนี่จะได้ให้ปักน้ำ
บ่
มันสมนะปลาเด็ก อันนั้นมันยังสม
โอ้ยมันหวันเนาะ
เราไม่หนี สามอย่างเมนูมื้อนี้
สดน้ำฮ้อนอาอาดีเนาะ
บ่ฮ้อนเนาะ
ต้มปลานิลต้มปลาทับทิมตำส้มบักถั่วแล้วก็ ป่น ปลานิล อืม ฝีมือเชฟเป่าคือเอาล่ะ นี่ เชฟเพิ่น นี่คนนี้ฝีมือตำส้ม
ผมยังดูเว้ย
มื้อนี้เพิ่นเบิดรถอีก เพิ่นจะไปขึ้นใหม่พุ่นเบิ่งพุ่น เพิ่นก้างหมองนอนเรียบร้อยพูนเบิดรถเพิ่นจะไปขึ้นโอ้ขายของเก่งป้านี่ป้านั่นก็ยังบ่มีคนอยากมาอยู่นำอยู่เว้ย มื้อหนึงก็บ่ต่ำกว่า สามสี่ พัน สามสี่ พัน เราก็สิบคูณ
เด็ก
สิบ สิบ สิบมื้อก็สี่ สามหมื่น สี่หมื่นเนาะอือ
กับคนกำพร้าเมียเนาะ
ปานนั้นก็บ่มีคนอยากมาอยู่นำอยู่เนาะ
คนกำพร้าเมีย
แข็งมืดมือแล้วลูก
เออมื้อละ สามสี่ พันจังว่า กะตีมึงที่สิบมื้อ สิบมื้อก็ สามหมื่นเนาะ อาหารการกินก็เฮ็ด ของ ย่านได้เอิ้นหาอยู่เบิ่งทรงเมีย
คืออีบ่นั้นเกิดดอก เบิ่งแหละ เพราะมันบ่มาเถื่อน่ะ
จำสมกับผู้มักสมก็แซ่บเด้อ ผู้มักบ่สมก็ว่าบ่แซ่บ
ไปกี่ให้
อืม
รับซ้อนรับรับเจ็ดบ่
อืม
ไปกัน
เดียว
เอาเอา นี่มาสมองกันเดี๋ยว
คนไปง้อเขาเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหลกินข้าว
เปิดให้เราเบิ่งกันติ
อารมณ์เสียอั่นแต่รถเพมันคือว่ามาอีก
กิน